เอกนำรายการนะครับ โอเล่อึ่งอุบลสบายสบายปอสมจิตโอเล่นี่นอกได้ในดีนะครับสบายสบายก็ อาวุธแรงทุกคู่นะครับ ทุกลูกนะครับมาดูกันนะครับว่าเกมจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับอารันนุชกลางให้คะแนน3ท่านปรวัตรแขกสินธรธีรวุฒิศรีละครและธงชัยทองเสวกครับ
อันเจี๊ยบหรือว่าสบายสบายจะผิวปากเข้าวินครับเอาเดี๋ยวดูครับ ยกแรก ครับ โอเล่อึ่งอุบลครับแหมโควิดหายไปกลับมานี่พรวดพลาดเลยครับน้ำหนักของเด็กคนนี้ครับ ก็ประเภทไม่ธรรมดาครับสมัยเล็กๆยอดไอแอดภาคอีสานเหมือนกันนะครับมุมแดงครับ อุ้ยนี่ครับป้า เหมือนหลอกว่าจะถีบหรือจะเตะแล้วแต่ตวัดขึ้นก้านคอเลยครับกะว่าจะมาตรงกลางตวัดขึ้นข้างบนนะครับอ้าวแล้วครับ ทักแบบนี้เดี๋ยวดูครับ
โอเล่นี่ก่อนโควิดประมาณ40กว่ากิโลเองนะ
40 โล40 กว่านะตอนนี้
ใช่ 131แล้วครับ โอ้โหโตพรวดพลาดขึ้นมาเด็กๆนี่เขาหวั่นกันว่าอนาคตยอดมวยแน่แต่กลัวว่าจะไม่โต พอโตมานี่ก็มาอีกทรงหนึ่งเลยครับ
โตเกินอีก
โตเกินนี่ครับโตเร็วเกินครับ
ศอกมาครับเตะขวาคืนครับ โอ้โหยียวนกันแบบนี้ครับยกแรกครับ
สบายสบายนี่วันนี้ขนชาวต่างชาติมาเชียร์เยอะนะครับเพราะว่าในค่ายศิษย์แก้วประพลของพี่ไก่เนี่ยตอนนี้มี นักมวยจากฝรั่งเศส
ครับ
มาทำการฟิตซ้อมอยู่หลายคนนะครับวันนี้ก็เข้ามาเชียร์กันเยอะครับ
ตอนแรกที่เข้ามาผมคิดว่ามาเชียร์ดาวพระศุกร์เอาต่อยไปแล้วเนาะ
ต่อยไปแล้ว
<laughs> ดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ ต้องเชียร์สบายๆให้เหมือนดาวพระศุกร์นะนักมวยต่างทางทีมงานต่างชาติเนี่ย
อาวุธหนักแรงนะครับดูนะครับโอ้โหเจาะยางก็ดูว่าจะเน้นเลยนะครับมาดูเอาโอเล่หมัดหน้าคอยแย่ไว้คู่ไว้เหมือนกันเจาะยางคืนด้วยนะครับไม่ยอมเสียเปรียบครับ
เอาละพี่เอกคู่นี้ผมว่าอาจจะไม่ครบยกนะฮะความหนักแรงอยู่ที่น้ำเงิน จดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับยกแรกดูชั้นดูเชิง
หลักเหลี่ยมเชิงนี่อยู่กับโอเล่แน่แหละครับความเป็นมวยทั้งนอกทั้งในดูได้เปรียบแต่ความรุนแรงนี่ดูว่าสบายสบายจะได้เปรียบเอาแล้วครับเริ่มจะมีฮุกซ้ายแรงๆให้เห็นนะครับ ไม่มีตกใจด้วยนะครับค่อยๆขยับเข้าไปนี่นะครับดู มาดูกันนะครับจังหวะวงในจะตีได้ไม่ได้โอเล่ตีไม่ถนัดดีกรรมการอารันแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีครับ
พยายามย่อหาช่องหาจังหวะแล้วครับ โอเล่อ้าวเตะขวาเจาะไปครับ ทั้งโอเล่แล้วก็ทั้งสบายสบายแล้วครับ นี่เอาหมัดมาครับ พยายามออก 1-2 มานะครับหมัดของ สบายสบายครับ
เข้าสู่ช่วงปลายในยกที่1นะครับ
ฟัด
ยังดูชั้นดูเชิงกันไปก่อนครับยังไม่มีอะไรมากจบยกที่
มัดมือชกไปเนี่ยพ่อตาผมเองเนี่ย
มัดมือชกครับแซวเล่นแซวเล่น
ถามนะอึ่งยัง
ยังครับมัดมือชกครับ ยกสองยกสองอ้าวอุ้ยซ้ายครับซ้าย นี่ครับเอาเจาะมาเจาะคืนสิครับ แม่ดูครับแม่มีทั้งตีข้างๆมีทั้งเจาะตรงนั้นมันแหม่จักรจี้นะ
เอาละครับ กรรมการอารันบอกตีกันสูงๆหน่อยนะครับระวังกันด้วยค่อยๆขยับเข้าหาสบายสบายช้ากว่าแต่หนักแรง ความจุกจิกอาวุธมวยอยู่กับโอเล่ ดูจังหวะวงในจังหวะการไล่แขนกันอยู่เอาตีหน้าขามาโอเล่ก็ตีคืนเอาจิกกันเข้าไปตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนครับ
สบายสบาย ค่อยๆขยับเข้าไป
โดยเฉพาะลูกจิกหน้าขานะเดี๋ยวดูยางใครแตกนะเดี๋ยวดูนะ
ขวาไปสบายสบาย คืน จับได้ โอ้ยโดนหมัดไป
เรียกว่าตานี่จ้องเขม็งเลยนะครับสบายสบายขยับเข้าไปแล้วก็เน้นแรงๆทุกลูกนะครับ เอาละครับแบบนี้สนุกแน่ใครที่มองว่าโอเล่นี่เหนือกว่านี่มาถึงตอนนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
กรรมการอลันจับแยกออกมากลางเวทีเอา สบายสบายช้าหน่อยตารุนแรง โอเล่ก็จ้องอยู่ฮะ
อ่ะซ้ายมาครับโอเล่ครับ สบายสบายก็พยายามขยับเข้าไปโอ้โหแม่ ต่อยขวาจิ้มขวามีศอกด้วยเอาแข้งซ้ายแข้งซ้ายหน้าครับ
โอ้ทั้งหมัดทั้งศอกนี่มาทั้งตัวเลยครับเวลาทิ้งนี่ทิ้งทั้งตัวเลย เอาโอเล่ก็ไม่กลัวแล้วครับยืนใกล้ๆมีหมัดมีเข่านี่คอยโต้อยู่ตลอดครับ
ต้องดูว่าจะครบยกไหม
ไม่เร่งแต่ว่ามีจังหวะก็พยายามออกนะครับยกที่2ของทั้งคู่ครับ แล้วออกทีแหมโอ้ยแต่ละลูก คือแน่นๆทั้งนั้นเลยครับ จ้อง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 เอาซ้ายครับแหมหมัด ล้วงลำตัวแล้วขึ้นใบหน้าครับเจอแข้งขวาของโอเล่ มัดแล้ววงในพยายามมัดแล้ว จิกไปจิกคืนมาครับ ผลักออกไปก่อนครับสบายสบาย
โอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกนะครับโต้คืนดูจังหวะการจับของโอเล่จับบนหิ้วสวยเลยนะครับดูว่าจะตีได้หรือเปล่าเขย่าเขย่า เอาละครับ แบบนี้ฉายแววแล้วครับสนุกเร้าใจแน่มาดูกันสบายก็ยังคงเดินต่อนะครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3
ขวาไปโอเล่ วงในฮะบรรเลงเพลงข่าวกันแล้ว เสียบไปเสียบเข้าไป กรรมการอารันแยกออกมา ขวาไป ซ้ายคืนโอ้โห
ดูว่าวงในนี่โอเล่เวลาจับนี่จับได้เปรียบจับดีกว่าเลยนะครับ เอาเลยครับไม่ยอมเหมือนกันนะครับสบายสบายก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็ตีโต้เกมนี่เดือดแน่นะครับแบบนี้เริ่มจะเดินแล้วมีแข้งขวานำไปก่อนโอเล่ โอ้สบายสบายก็มีหมัดมีศอกนะครับคอยบวกอยู่ดูจังหวะวงในนะครับล็อกเอาไว้โอเล่ก็ยังเด้งได้นะครับ
นี่พยายามล็อกพยายามต่างคนต่างชิงกัน ขึ้นคอแล้วครับ หมัด 1-2 มาแล้วครับ โอเล่จับได้เสียบก่อนเลยอ่ะเสียบเข่าขวาเข้าไปครับสบายสบายก็เสียบคืนครับ วัดกันที่เหลี่ยมตัววัดกันที่เข่าวงในแล้วตอนนี้เอาเด้งไป เข็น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 มาหน่อยครับ เลือกมาเฉพาะหัวกะทิแล้วครับแบบนี้ครับ
โอเล่ขวา มีศอกเหมือนกันนะ วงใน ตีไม่ตี ตีไม่ตีซ้าย เสียบคืนเสียบคืน อลันกรรมการอลันจับแยกมา
ดูว่าโอเล่นี่วงนอกก็ยังเสี่ยงนะครับมีหมัดนะครับสบายๆต้องเดินเบียดปล้ำในอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับเอาอาชีพถนัดของโอเล่ด้วยนะครับ ดูว่าสบายก็พยายามจะล็อกแขนไล่แขนสู้แต่วงในนี่ชัดเจนแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่ว่าโอเล่นี่ได้เปรียบชัดเจนครับ
โอ้ยแหมจังหวะนี้ครับเสียหายนะครับ แหมเดินเข้ามาจังหวะแหมจะแข้งต่อแข้งครับแต่ว่าโอเล่เป็นฝ่ายที่กดจำเบ้าลงไปครับ แข้งขวาของ สบายสบายครับโอเล่ก้าวเข้ามาเสียบคืน ตีไป มิดแม่เนี่ยครับตัวเองไปเสียเหลี่ยมก้นจำเบ้าแต่แหมมีจังหวะตัดเหลี่ยมขึ้นเหมือนกันครับโอเล่
เอาละครับเบียดเข้าไปดูจังหวะการจับของโอเล่โอ้โหระยัดเข่ามาแต่ละดอกนี่เนื้อเน้นเน้นแรงๆทั้งนั้นวันนี้ก็ต้องชมนะครับสบายสบายก็สู้ได้ยิบตาเลยนะครับไม่ยอมง่ายๆนี่นะครับเอาดูขยับเข้าไปโอเล่โอเล่ก็มีแข้งซ้ายนำไปก่อนวงใน โอ้ดูใครจะตีใครจังหวะจับจังหวะเหลี่ยมหมุนตีของ โอเล่นี่ดูได้เปรียบนะครับสบายก็พยายามจะฮึดนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่ 4 ครับ บอกแล้วนะครับพี่ไก่นี่ก็ลงไปติวเข้มที่มุมเองแล้วนะครับตอนนี้พี่ไก่สิทธิ์แก้วประพลเอาแล้วครับจะไม่ยอมปะทะด้วยออกแข้งเอามาดูวงในก็มีลูกขวางช่วยด้วยโอ้โหสถานการณ์เสียงเชียร์นี่กระหึ่มเลยครับ
โดยเฉพาะวงในต้องแก้ให้ได้นะครับ สบายสบายครับสบายสบายต้องแก้ให้ได้แทงไป หมัดขวา โอเล่ถึงในครับนี่ครับแม่ข้างล่างครับ สะกิดนิดเดียวครับแทงซ้ายไปโอเล่เจอแข้งขวาโต้คืนด้วยขวาครับ วงในครับวงในครับไม่ตีแยกนะ กรรมการจับแยกมาก่อนครับ หมัดซ้ายไปครับ พยายามสอดในนะครับแขนของโอเล่เสียบเข้าไป ตีเข้าไปดูครับแม่พอแกขึ้นคอได้นี่เห็นชัดเจนเลยว่าจับเป็นตัวผู้ครับ
สบายสบายต้องแก้ให้ออกครับ ยกที่ 4 แล้ว โอเล่ก็ต้องเดินติดแล้วเสียบไปเสียบคืน เสียบไป เสียบคืนโอ้โหน้องไม่กลัวพี่เลย
โอ้โอเล่นี่จังหวะขวางได้แทงได้นี่มาหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ละเม็ดเอามาดูนะครับหนีไม่หลุดก็ต้อง ดิ้นไม่หลุดก็ต้องสู้ในแล้วครับพยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกัน โอ้โหเกมการชก ถือว่าแลกกันสนุกนะครับคู่เอกนำรายการในช่วงที่2วันนี้โอ้โหจังหวะบิดเหลี่ยมแล้วก็แทงสวยเหมือนกันมีศอกสลับด้วยเอาเบียดเข้าไปขยับเข้าไปเริ่มจะแรงขึ้นมาโอ้มาโดนปัดล่างล้มลงไปอีกครับ
เดินลุยเข้าไปนะครับ โอเล่เนี่ยครับก้าวเข้าไปเสียบเลยครับเสียบอีกทีหนึ่งอ้าว โอ้โหข้างล่างครับแม่พี่ไก่สิงแก้วพลบอก มีหมัดมีศอกหน่อยครับบอกมีหมัดมีศอกหน่อยครับ ไถมาแล้วไถมาแล้วเสียบมาแล้วโอเล่กระชากมากระชากมาแต่ว่าเนี่ยครับแม่กระชากมาแทนที่จะตีเขาครับ สบายสบายแต่ว่ากลับไปโดนเข่าโอเล่เสียบก่อนเลย
ตี กรรมการอลันจับแยกออกมา โอเล่ เดินตี ตี สบายสบายได้ไหมตีโอ้ย
เรียกว่าอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่4นะครับพยายามจะเดินจะเบียดลุยแต่ว่าจังหวะนี่แหละครับโอ้โห พลิกเหลี่ยมแล้วก็แทงนี่สวยๆไหล ดอกเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องโอเล่ก็ชนไปเรื่อยตีไปเรื่อยโอ้โหพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
วงในฮะ
โอ้ยอ่ะ นี่ครับ กำลังจะบอกว่าถ้าแทงเข่าตอนนี้เนี่ย
จะไม่ทันแล้วพี่เอก
<laughs> น่า จะไม่ทันครับ
จะพลิกได้ต้องมีหมัดมีศอกอย่างเดียวฮะถ้ามาเล่นวงในนี่ดูเข้าทางโอเล่ครับ
คือช้ากว่าโดนกดแขนด้วยนะครับวงในก่อนหน้านี้ของสบายๆครับ นี่ครับแล้วยกสุดท้ายเวลาเท่าที่เหลือตรงนี้ถ้า จังวงในนี่ไม่ใช่การดีแล้วครับ ต้องมีหมัดมีศอกในการเปลี่ยนเกมนะครับถ้าประเมินจากสถานการณ์เบื้องต้นแล้ว แต่โอเล่เองก็เนี่ยครับ พยายาม นัวเนียนัวเนียไว้เตะไว้ก่อนครับ
สบายๆฮะ ยกที่ 5 แต่ยังเล่นในอยู่ก็เข้าทางโอเล่ครับ จะพลิกได้ต้องมีหมัดมีศอกอย่างเดียว โอเล่ดูก็คุมอยู่ฮะกอดไว้ก่อน สบายๆเดินขยับนะ ยังไม่ยอมโอเล่ถีบไป โอเล่ก็ป้องกันตัวแล้วครับ สบายๆเดินขยับไป โอ้โห โอเล่เห็นหมดแล้วฮะ จากง้างหมัดทีโอเล่ก็เห็นหมดแล้ว เอาละครับเข้าสู่ช่วงปลายยกแล้ว สบายๆไล่นะเดินต่อย เอาแล้ว มีเสียงเฮมาแล้ว สบายๆมีฮึดไหม มีหมัดไหม โอเล่เห็นหมดแล้ว ไม่รู้เฮจริงหรือเฮหลอกนะ ยังไม่ยอมครับสบายๆโอเล่ทีบ หมัดอย่างเดียวครับสบายๆ ยังไม่ยอมฮะยังเดินต่อ หมัดเดียวสบายๆ ดูฮะแกช้าฮะโอเล่เห็นหมดเลยพี่เอก
ใจอยากทำครับแต่เรี่ยวแรงครับ ชักจะเหือดแห้งเหมือนกันแล้วครับ รัดไว้ก่อนกอดไว้ก่อนครับโอเล่ อ่ะ ก้มลงกราบรุ่นพี่เลยครับโอเล่ครับ สู้กันมาเต็มที่เต็มถังทั้งคู่ครับ ชื่นชมหัวจิตหัวใจของสบายๆนะครับแล้วก็ตามภาพตามสายตาวันนี้โอเล่ครับ รวมๆแล้วทำได้ดีครับแหมมีเสียงกองเชียร์ด้วยครับโอเล่โอเล่ แล้วก็เป็นโอเล่อึ่งอุบลนะครับเอาชนะคะแนนไปได้ทั้งหมดค่ำคืนนี้